แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตจากประกันสังคมนะคะ ประกันสังคมเปิดให้บริการแล้วจองคิวออนไลน์ขอรับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมผ่าน สอง ช่องทางนะคะ นำร่อง ยี่สิบเอ็ด หน่วยงานสะดวกรวดเร็วไม่ต้องรอคิวนาน เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวัน ล่าสุดนายบุญส่งทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้อัปเดตว่าขณะนี้สำนักงานประกันสังคมได้นำระบบการจองคิวออนไลน์เข้ามาช่วยบริการจัดการให้บริการผู้ประกันตนโดยในแต่ละวันจะมีผู้มาติดต่อเข้าใช้บริการยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนเป็นจำนวนมากสำนักงานประกันสังคมจึงได้พัฒนาระบบจองคิวออนไลน์ผ่าน สอง ช่องทาง ก็คือผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ของสำนักงานประกันสังคม และโมบายแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ คิว โดยมีขั้นตอนคร่าวๆในการจองคิวออนไลน์นะคะ การจองคิวออนไลน์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ อันดับแรกจะต้องเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากนั้นเลือกเข้าสู่ระบบประกันสังคม ด้วยรหัสที่ทำการสมัครไว้กับทางสำนักงานประกันสังคม เลือกจองคิวออนไลน์นะคะ จากนั้นก็เลือกสำนักงานประกันสังคมที่จะเข้ารับบริการ เลือกประเภทงานบริการและกดถัดไป เลือกวันเวลาที่ต้องการเข้ารับบริการและกดถัดไป จากนั้นนำ คิว อาร์ Code ที่ได้ไปสแกนที่ตู้คิวณสาขาเพื่อเข้ารับบริการตามวันเวลาที่ได้ทำการจองไว้นะคะทีนี้เราก็มาดูการจองคิวผ่านระบบโมบายแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ คิว อันดับแรกจะต้องเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ Play Store หรือ App Store นะคะ ค้นหาแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ คิว จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ คิว เข้าในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของท่านนะคะ เปิดระบบ เอส เอส โอ คิว นะคะ เข้าสู่ระบบด้วยรหัสที่ทำการสมัครไว้กับทางสำนักงานประกันสังคม กดเข้าสู่ระบบเลือกจองคิวออนไลน์ เลือกสำนักงานประกันสังคมที่จะเข้ารับบริการ จากนั้นเลือกประเภทงานบริการและกดถัดไป เลือกวันเวลาที่ต้องการเข้ารับบริการและกดถัดไปนะคะ นำ คิว อาร์ Code ที่ได้ไปสแกนที่ตู้คิว ณ สาขาเพื่อเข้ารับบริการตามวันเวลาที่ได้ทำการจองไว้ มาดูว่า ยี่สิบเอ็ด หน่วยงานนำร่องมีจังหวัดไหนบ้างนะคะ โดยนายบุญส่งเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมได้อัปเดตว่าผู้ประกันตนสามารถเข้ารับบริการจองคิวออนไลน์ขอรับสิทธิประโยชน์ได้แล้ววันนี้ผ่านหน่วยงานนำร่อง ยี่สิบเอ็ด หน่วยงาน ก็คือสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ สาม พื้นที่ สี่ พื้นที่ สิบ สำนักงานประกันสังคม จังหวัดสมุทรสาคร นครปฐม ชลบุรี สาขาศรีราชา เชียงใหม่ เชียงราย หนองคาย อุดรธานี สงขลา ยะลา นครราชสีมา นครสวรรค์ ปทุมธานี พะเยา พิษณุโลก ระยอง นครศรีธรรมราช สมุทรปราการ และสระบุรี ทั้งนี้ผู้ประกันตนสามารถจองคิวล่วงหน้าได้ก่อน เจ็ด วันทำการ ยกเว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ โดยผู้รับบริการสามารถเลือกธุรกรรมในการทำรายการผ่านระบบจองคิวออนไลน์ หนึ่ง ธุรกรรมต่อ หนึ่ง คิว อัปเดตจากประกันสังคมเปิดให้บริการแล้วนะคะสำหรับการจองคิวออนไลน์ ขอรับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมผ่าน สอง ช่องทาง อัปเดต สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด